สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องบ่าวเฒ่านำโชค วันนี้วันที่ สามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ อ่า พอสังคมท่านผู้ชม เอ่อบอกพ่อเพิ่นพ่อเพิ่นไอ เหตุงานอยู่แถวนี้แหละท่านผู้ชมเลยบอกพ่อเพิ่นมาหาอ่าไปเข้าบ้านพุ่นละพ่อสร้างเปิดเข้าไปในบ้านพุ่นละ อ่าย้ำโค้งสุดท้ายเด้อพี่น้องเด้อ นะครับย้ำโค้งสุดท้ายนะครับ ล่มบ้านเฮาพี่น้องเสียงล่มในเด้อนะครับ หน้าบ้านก็จะได้ลือแล้วท่านผู้ชมดอกดาวเรืองแต่ว่าบ่าวเถาว่า หาเพิ่นอยากมาเอาดอกไม้นะครับหาเพิ่นมาขอกับบอกพี่สาวอยู่ให้เพิ่นเอาไปเลยนะครับดอกดาวเรืองถ้ามีผู้ใดมานั่นแม่ไล่ให้เพิ่นเอาเด็ดเลยนะครับเด้อ นะครับดอกดาวเรืองท่านผู้ชม อ่าครับหาเพิ่นเอาไป นี่ท่านผู้ชม อ่าไปเข้าไปในบ้าน บ่าวเฒ่ากับกำลังมาจะยกน้ำขึ้นท่านผู้ชมมื้อนี้จะเดินทางนะครับไปหา อ่าหลวงพี่นะครับไปหาพระบวชใหม่น้ำดื่มจำนวนสามสิบแพ็คท่านผู้ชมจะนำไปถวายเพิ่นสาธุบุญกับ เอฟ ซี แม่หมู เอฟ ซี บ่าวเฒ่าและกับบ่าวเฒ่าแม่หมูท่านผู้ชม นะครับเดี๋ยวไปทำบุญ ท่านผู้ชมนะบุญกุศลหนุนนำเงินทองหลั่งไหลมาดังสายน้ำ อ่าพอสร้างเข้าไปในบ้านแล้ว นั่งเลยพอสร้างนั่งเลย อ่า เดี๋ยวเอาน้ำเอาเอาน้ำปะ เอาน้ำเอาน้ำให้กินก่อนท่านผู้ชมเอาน้ำให้พ่อสร้างก่อน อืม <laughs> เอาน้ำให้พ่อสร้างก่อน เดี๋ยวจึงจะไอ้ซื้อน้ำให้เพิ่นไปน้ำท่านผู้ชม ตู้เย็นบ่าวเฒ่าก็มีแต่น้ำนะพี่น้องก็มีหยังดอก
พอสร้างแหม
โอ้ย
ไม่สาวว่าสร้างป้าด
โอ้ยตายเลยเนาะเพิ่นว่า
พวกไอ้ น้ำ
ครับผม
อยู่ร้านไอ้ ร้านเจลอตเตอรี่ท่านผู้ชมนะครับผม สวัสดีครับพ่อสร้าง
ครับสวัสดีครับผมครับสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะพอสร้าง ค่ะ
ย้ำโค้งสุดท้ายนะพ่อสร้าง
ครับผม
เออพอดีพ่อ
หากันได้บ่ดูนี่สามเก้าเน้นไว้แต่ต้นงวด
อ่า พ่อสร้างไอ้ตั้งแต่ต้องงวดหาได้ก็ได้บ่ได้ก็บ่เป็นหยังนะพ่อสร้างเนาะ
พอสร้าง
ครับผม
ใกล้ฮอดมือเขามาแล้วฝันดีบ่ล่ะ
เออเออ เออ
บ่บ่ฝันนะ
โอ้
อืม
คือสิบ่ฝันเนาะบัดนี้
บ่ฝัน บ่แม่นเข่าหรอก
แต่ฝันฝันมันก็จำบ่ได้หรอกมัน
อืม
บ่
ไปไหนฝันก็จำบ่ค่อยได้
อ่า
จ้ะ
ถ้าหาบ่ได้ก็กลับหัวเด้อครับบาดนี้
อ่า
เอ้า
เอามันก็อยู่ในในชุดพอสร้างจับให้อยู่เด้
เออนี่ล่ะนี่ให้ซอยนี่รถนี่
อ่าอื
ค่ะ
กลับหัวรถถ้าหาบ่ได้
ม
อื
งวดที่ผ่านมาท่านผู้ชม
ม
ครับผม
อ่าของพอสร้างเขาเล็กเด่นเล็กวิ่งอยู่เนาะมาเก้าอยู่จับคู่ไม่เข้า
ครับผม
นะเพื่อนให้มากับบ่เขา
ครับ
รับช่างคม
บ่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 เข้า
เขาเขาตั้งแต่งวดหาแปดงวดเขาเขาก็ว่าเขาเด้อพี่น้องเด้อไม่เข้าเราก็ว่าไม่เข้าแต่ว่า
ครับผม ครับผม
อย่าเผลอทนละของพอสร้างนะนะเอออย่าเผลอพอสร้าง เขาแล้วก็ให้เลยนะครับบ่เขาก็ให้คือเก่าพี่น้อง
ครับผม ครับผม
แต่ว่างวดนี้เป็นไงมั่นใจบ่พอสร้าง
ว้ายถ้าสิมาจังซี่แต่ก็ว่าฝันดีอยู่แต่ว่าต้องเข้าล่ะ
เข้าละมันบ่
ครับผม
ฝันดีแต่ว่าหังจำบ่ได้
จำบ่ได้
อ่า
แต่ถ้าบ่ของผมบ่เข้าต้องของหมู่ผมต้องเข้า
เพื่อนต้องเข้าของเพื่อนช่างคมต้องเข้า
อ่า เพราะว่าความหวังผมมีแค่ของหมู่
เอาแต่ว่าชุดลับบ่มั่นใจบ่งวดนี่
อืม
มันมาชนกันที่สามแต่ผมแห้งมักแห้งนั่นแหละ
อื มชุดลับ ชนกันที่สาม
อ่าผมมักสามศูนย์
เอาท่านผู้ชมมาเบิ่งน้ำกันเอาพอสร้างย้ำให้
นี่
เอฟ ซี เพิ่นแน่นี่
ครับผม
อ่า
ไอ้ผมก็วิ่งสามกับสี่แต่ต้นงวดแล้วครับผม
อ่าให้สามกับสี่
ผมชอบไปที่สาม
เด่นที่สาม
ครับสามเก้ากับสามศูนย์
อ่าตัวเน้น
ครับผม ถ้า
ถ้ารักสี่
สุดหลักสี่กับสี่เก้าสี่ศูนย์มันสี่คู่จริงนี่สี่ศูนย์สามศูนย์สามเก้าสี่เก้า
อ่า คือสี่คู่นี่คู่เน้นเลย
คู่เน้น
สามหนึ่งสี่หนึ่งนี่เป็นตัวร่อง
ตัวร่องครับผม
อ่าแต่ว่าผู้ใดอยากได้สองคู่คือ
สามเก้ากับสามศูนย์
อ่าอันนี้พอสร้างเพิ่นให้ตั้งแต่ตองวดเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าตอนนี้ก็เอาถ้าหาได้เนาะพอสร้างเนาะแต่ว่าบ่มีแล้วล่ะ
ครับผม ครับผม
อ่าสามเก้านี่หาบ่มีแล้วล่ะเก้าสามพี่น้องแต่ว่าผู้ใดหาไว้ได้ก็พอสร้างเพิ่นก็โอ้
ครับผม ดีใจน้ำนะ
เรียเพิ่นก็มั่นใจอยู่งวดนี่
ครับผม
หรือบ่ได้เอา
กลับหัวครับ
นี่บ่
นี่เออนี่นี่นี่สร้อยสุดนี่
นี่ สามตัวมีตัวใดแน่พอสร้าง
มีหกสามเก้า
อ่า
กับเก้าสามศูนย์ผมชอบไปที่เก้าสามศูนย์
อ่า
แต่ต้อง
ถ้าสามเก้าบ่ได้เอาหกสามสามหก
ครับผม
อ่า
อ่า
โอ้
ผมก็บอก
งามอยู่ดิหกสามก็ได้
ผมก็บอกกันนี่ทุกคนอยู่
เอฟซีเพิ่นอยู่เออบอกเอฟ
ครับ
ซี เพิ่นกลับไป
ครับผม
อ่าถ้าสามเก้าบ่ได้เอาสามหก
ครับผม
เออแต่ว่าเด่นคักคือเด่นสาม
ครับผม
มั่นใจสาม
ครับ
อืม
ของอาจารย์ผมกับว่าสาม
อ่า
อาจารย์ข้างบ้านผม
นี่ หลักสามมีสามเก้าสามศูนย์สามหนึ่งน้ำพอสังเนาะ
ครับผม
เออหลักสี่สี่เก้าสี่ศูนย์สี่หนึ่งนะท่านผู้ชมเด้อพอสังเพิ่นว่าถ้าชุดเน้นเนี่ยจะมีสี่คู่เนาะพอสังเนาะ
ครับผม
สามเก้าสามศูนย์สี่เก้าสี่ศูนย์นี่ชุดเน้นสามหนึ่งสี่หนึ่งนี่เป็นชุดร่อง
ครับผม
สามตัวตัวเน้น
เก้าสามศูนย์
เก้าสามศูนย์ท่านผู้ชม
หกสามเก้าเป็นตัวร่องแต่ผมขีดแห้งขีจังเขาอีกกัน
อ่า อันนี้สร้างคมเพนังเน้นตั้งแต่มาหาเพิ่นเพิ่นมาหาลอตเตอรี่ไว้เลยสามเก้ากับสามศูนย์
ครับผม
สี่เก้าสี่ศูนย์นี่กระเด็นให้กันแต่ว่าผู้ใดอยากได้หน่อยคู่สามเก้าสามศูนย์อ่า
ครับผม
เอาเพื่อนให้มาพี่น้องเพื่อนให้มากกะยะ อย่าถิ่มของเพื่อนเด้อ
นี่ละตัวผมความหวังของผม
นี่สังคมมักชุดนี้ให้กัน
ครับผม
อ่า วิ่งเจ็ดตัวเดียว
ครับผม
นะครับเจ็ดเก้าเจ็ดหนึ่งอันนี้เจ็ดเก้าเพิ่นเน้นมาเล่นมางวดเนี่ย
ครับผมพ่อกันมือวันอาทิตย์วันหยุดก่อนที่ผมไปทำงาน
อ่า เพิ่นบอกเลย
ผมบอกเลย
อ่า
บอก เอฟ ซี รถเฮ้ยว่าท่าน
เออ
เจ็ดเก้ารถว่าท่าน้
โอ เพิ่นเน้นเจ็ดเก้า
สาธุเด้
อืม
อพ่อช่างให้มาโลดเจ็ดเก้า
อ่า เพื่อนให้มานะครับเจ็ดเก้ากับเจ็ดหนึ่งแต่ว่า
ครับผม
เพิ่นย้ำพอสร้างงวดนี่เพิ่นเน้นมาให้คือเจ็ดเก้าคู่เดียว
ครับผม
นะครับของพอสร้างเน้นก็คือสามเก้าสามศูนย์เท่านั้นกับสี่เก้าสี่ศูนย์ในพี่น้องได้สามตัวเก้าสามศูนย์ตัวร่องคือหกชุดสามตัวนี่พี่น้อง
ครับผม
สามเก้าหาไปได้ไปเอาเก้าสามศูนย์ไปหาโอ้ก็จะหายากอยู่พี่น้องนะครับเอานี่ก็ได้หกสามเก้านี่ นะครับอ่าอันนี้แคปหน้าจอท่านผู้ชมนะครับช่างคมกับเพื่อนให้มา
วิ่งเก้ามาลักร้อยตัว
อ่า เก้าสามหก
ครับผม
อ่าเก้าสามหกเอาบานนี้รับช่างคม
อ่า
นี่จะว่าพอสร้างเพิ่นว่าตรงกัน
ครับผม
ตรงกัน
อืม
สามเพื่อกัน
ครับผม
อ่าสามเพื่อกัน ถ้าจับใส่อ่า เลขเด่นเลขวิ่งเพื่อนช่างคมนี่ก็สามเจ็ดเด้ อ่าสามเจ็ดเพิ่นจับอยู่นี่
ผมก็จับนี่แหละครับมาใส่
อ่ารับช่างคมสามวิ่งสามตัวเดียวสามเจ็ดกับสามสี่
ครับผม ซีผมก็เอานี่ละมานี่
จับใส่กันเลย
ครับผม
อ่าเอาท่านผู้ชม
ครับ
อ่า นะครับแคปหน้าจอได้อพี่น้องเด้อย้ำโค้งสุดท้าย
ครับผม
นะครับไม่ได้เปลี่ยนแปลงนะครับมาเน้นไม่ย้ำให้ เอฟ ซี
ครับ
อีกครั้ง
ถ้า
นะครับ
สามนี่ก็สามเจ็ดแล้วนี่
ครับสามเจ็ดเป็นบ่
ครับผมใส่กับหมูเลยครับ
ใส่กับนี่แต่ว่าพอสร้างมั่นใจชุดนี้
ครับผมนี่ผมชอบตัวนี้
อ่าเจ็ดเก้าเจ็ดหนึ่ง
ครับผมผมก็นี่แล้วเจ็ดเก้าเลยแล้วเจ็ดหนึ่งร่อง
อ่า อืม แต่ว่าชุดของพอสร้างนี่ก็มั่นใจคักบ่พอสร้าง
ครับผม
โอ้ คิดฝันแต่ว่าฝันหังจำยังบ่ได้แต่ว่าคิดว่าต้องมาละงวดนี้
จำว่าได้นะ ต้องมา
อืมต้องมาเอาพี่น้องเบิ้งไว้ก่อนก็ได้เด้อ
อืม ครับผม
นะครับแต่ว่าพอสร้างคมเพิ่นว่าก็อย่าเผลอถ้าเผลอเด้อมาโลดเด้
อ่า อ่า
อ่านะครับของพอสร้างอีฐาน งวดหลุดก็มีท่านผู้ชมหลุดเท่ากับว่าหลุดอ่านะครับมันก็มีเขามีหลุด
ครับ ครับผม
อ่าแต่ว่าก็อย่า ก็อย่าเผลอนะครับ ถ้ามักก็ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้เนาะพอสร้างเนาะ
ครับผม
อืม พอสร้างมักมักในใจตัวใด
ไอ้เจ็ดเก้าครับผมนี่ ของมูนี่เจ็ดเก้าผม
ชุดของเพื่อนเนี่ย
ครับผม
มักเจ็ดเก้า
ครับสี่เก้า
อืม อืม
นี่ตัวตัวนี้
อ่า
ครับสามศูนย์
สี่เก้ากับสามศูนย์ชุดที่พอสร้างมัก
ครับเพราะว่าตัวใดดังผมไม่ค่อยชอบหรอก
พอสร้าง อ่า พอสร้างเพิ่นมักตัวมักในใจก็คือชุดเพื่อนให้มา
ครับผม
อ่า
มีนี่
อ่า
นี่สี่เก้าสามศูนย์
อืมอ่า อืม
แต่ผม กลับดิ
อืม
ผมชอบกลับ
อืมกลับตัวไว้นำ
ครับผม
อ่าเอานะครับพอสร้างเพิ่นก็เน้นย้ำให้แล้ว
ครับผม
นะครับตัวที่มักก็คือเจ็ดเก้า
ครับผม
สี่เก้า
ครับผม
สามศูนย์
ครับ
สามเก้าพอสร้างมาดังเนาะพี่น้องนะหาจะหาบ่ได้กะ
ครับผม
ขาหาบ่ได้กะเอาตัวที่พอสร้างเพิ่นเพิ่นมัก
ครับ
เออ นะครับเจ็ดเก้าสี่เก้าสามศูนย์แต่ว่าสามเก้าหาบ่ได้เอาเป็นสามหก
ครับผม
พอสร้างว่าอ่า
อ่า
เป็นสามหกเด้อพี่น้องเด้อหาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้
กลับหัวเลยครับ
เออ กับ <laughs> จากสามเก้าเป็นสามหกเด้
<laughs> ครับผม
อ่านี่ท่านผู้ชม
อืม
นะครับ แคปหน้าจอได้พี่น้องได้อแต่ว่าพอสร้างนี่แหละเพื่อนมานี่ชุดนี่
ครับผม
เอาเป็นเก้าสามหกท่านผู้ชม นะครับอ่า แคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อนะเพื่อนให้มาพอสร้างเพื่อนกระเด็นเจ็ดเก้าท่านผู้ชมหาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้ นะครับอ่า แล้วก็ชุดรับช่างคมนะครับรับช่างคมกับสามเจ็ดสามสี่พี่น้องเลขเด่นเลขวิ่งสามเพื่อนให้มานี่เลขเด่นเลขวิ่งเพิ่นก็เดินดีได้อพี่น้องเด้อนะครับสองคู่เท่านั้น
ครับผม ครับผม
นะครับเจ็ดเก้าเจ็ดหนึ่งสามเจ็ดสามสี่พี่น้องนะครับแล้วก็เอาสามเก้าสามศูนย์สี่เก้าสี่ศูนย์อ่าเอานะครับพอสร้างเพิ่นกระเน้นกระย่ำให้แล้วท่านผู้ชมนะครับผมอ่า
มือวันที่หนึ่งถ้าว่างอาจจะมาลุ้นด้วย
โอ
เออ้ เอามามาพอสร้าง
มามามา
ครับผม
มามานั่ง
พ่อ
อ่า
เอ่อมานั่งจะได้คุยกัน
ครับผม
เออเอฟ ซี เพิ่นก็ได้เบิ่งบรรยากาศไปนำ
มันจัง
ครับ
เออ
อบอุ่น
อ่า
มาจังอบอุ่น
เพราะว่าผมก็อยู่ใกล้ๆแล้วเด้อ
เออพอพอสร้างเพิ่นก็อยู่
จ้า
อ่า
ไกลๆนี่เออ
จ้า
ครับผม
จะมาเลยพอสร้างเพิ่นมาหาอยู่เฮียนพี่น้องนะครับก่อน
ครับผม
ห่วย
จะออกเดินทาง
พอสร้างเพิ่นก็สิบ่มั่นใจอยู่บ่ถึงขับรถ
เออ
โอ้
มาหาฮอดบ้านเนาะ
ย
เออ
ค่ะ
ครับผม
มาลุ้นนำกันเด้อพ่อเด้อ
ครับผม
ค่ะ
มันบ่ไกลก็มาอยู่แล้วพอสร้างเนาะแต่ไกลก็ต้องได้ไปหาเพิ่นเลยพี่น้อง
ครับ
บ่แน่อาจ
ครับ
อ่า
จะใกล้เข้ามาอีกก็ได้
อ่า
อืมบ่แน่จ้า
เอานะเพิ่นว่าหาได้มาลุ้นลุ้นน้ำกันนะลุ้นรางวัลน้ำกันนะพี่น้องเนาะจังรอชมเด้อพี่น้องเด้อเอาบ่าวเฒ่าขอบคุณพ่อสร้างครับผม
ครับผม ครับ ครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะพ่อสร้าง
ครับเดี๋ยวจังไปเอาเครื่องดื่มพ่อสร้างเพราะว่าเอาเครื่องดื่มพวกน้ำพวกยังให้พ่อสร้างเพิ่นไปกินก่อนพี่น้องนะขอบคุณ
ครับผม
เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องทุกท่านท่านผู้ชมนะขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่พี่ปานาสุขุสุขนให้โชคให้มาเด้อพี่น้องเด้อเป็นแนวทางนะถ้ามักถ้าชอบถูกใจจังไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ท่านผู้ชมบ่มักบ่ชอบบ่เป็นหยังเบิ่งไว้ก่อนแต่ว่าพอสร้างเพิ่นมั่นใจงวดนี้หาไว้
ครับผม
อ่าอ่ะพอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ